อ่ะโอเค สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันพุธที่ 19 มกราคมเนาะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกเลย S50 นะครับสำหรับตลาดหุ้นบ้านเราตอนนี้ยังสวิงออกข้างจากเมื่อวานเนาะ เป็นมุมมองเป็นนัยยะที่ดีของการย้ำฐานนะ คือต้องบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยขอแค่ราคาของตัว S50S เนี่ย มันยืนในกรอบบริเวณ 980 ตรงนี้ได้เนี่ย ในมุมมองยังเป็นมุมมองเชิงบวกที่ดีอยู่ ตราบเท่าที่ราคายังไม่มี new low ลงไปทดสอบ 973 นะ เพราะฉะนั้นใครที่เล่น TFEX แนะนำว่า wait and see นะ คือไม่ต้อง short ไม่ต้อง long นะครับ รอเฉยๆก่อน รอดูการยกตัวหรือการทำ new low ของราคาก่อน แต่ถ้าใครที่ถือหุ้นอยู่เป็นข่าวดีครับ เพราะว่าหุ้นที่คุณถืออยู่ให้พิจารณาเป็นรายตัวนะ หุ้นนั้นๆยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้อีกนะครับ ตามเทคนิคอะเนาะในเชิง stat นะครับ แต่สำหรับใครที่เล่นออปชันที่เป็นตัว DW หรือว่า TFEX เพื่อเก็งกำไรในส่วนของ S50 อ่ะ พิจารณาว่าแนะนำให้รอดีกว่านะ เพราะว่าการเคลื่อนไหวเขาจะเป็นการออกข้างในกรอบแคบนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะ โดนความผันผวนเนี่ยทำให้เกิดการขาดทุนได้เหมือนกัน รอดีกว่านะครับ อ่ะทีนี้ผลิตภัณฑ์การลงทุนถัดไป BTC เริ่มกลับลงมาย้ำฐานทดสอบโซน 40,000 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้ารอบนี้ย้ำฐานแล้วไม่หลุดจาก 40,000 อีก หรือว่าไม่หลุด 41,600 เนี่ย โดยมุมมองเลยก็คือน่าจะเริ่มสะสมแรงเพื่อทำขาขึ้นรอบใหม่แล้วแหละนะ ขึ้นเป็นตัว W แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกันว่า เดี๋ยวราคาจะปรับตัวขึ้นเลยหรือเปล่านะครับ อาจจะรอปัจจัยในเรื่องของการประกาศอัตราดอกเบี้ยของเฟดมาหนุนไหม เดี๋ยวมาติดตามกันนะ ในส่วนของปฏิทินข่าววันนี้ครับ <coughs> ข่าววันนี้เลยวันพุธเนาะ เรามีในเรื่องของตัว CPI ประจำเดือนของแคนาดานะครับ แล้วก็ช่วง3ทุ่มเองเนี่ยมี BOE ครับ Bank of England ของคุณไบเล่เนาะ ก็เป็นประธานธนาคารกลางอังกฤษนะครับ ก็จะมีข่าวสำคัญเลยคือช่วง2ทุ่มครึ่งก็เดี๋ยวยังไง1ทุ่มเทรดชนข่าวกล่องแดงกันอีกทีนึงสำหรับตัว CPI ของแคนาดาเนาะ ก็คงเดี๋ยวไปห้องเห็ดแล้วแหละ ก็คงเดี๋ยวไปไลฟ์กันในห้องเห็ดแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นกล่องแดงแหละ ก็เดี๋ยวต้องพาไลฟ์ดูนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันในคลาส1ทุ่มสำหรับนักเรียนเนาะในห้องเห็ด ทีนี้ <coughs> มาดูในส่วนของราคาทองคำกันบ้างครับ ล่าสุด จะเห็นว่า Sto overbought แล้วนะ แล้วก็ราคายังอยู่ในกรอบการย่อ high อย่างต่อเนื่องเลย คือมันเริ่มมาตั้งแต่วันก่อนนะครับ เนี่ย วันก่อนไหมเมื่อวานมันเริ่มตั้งแต่เมื่อวานช่วง 10 โมงช่วงเช้านะครับ ราคามี high สูงสุดอยู่ที่ 1823 นะ แล้วราคาก็ทำ low มาจนช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ช่วงดึกราคามีการทดสอบ high ใหม่ที่บริเวณ 1820 ซึ่งเราจะเห็นพฤติกรรมก็คือการย่อ high ชัดเจนนะครับ หรือกระทั่งวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ราคาเปิดตลาดมาเนี่ย ราคายังคงสวิงออกข้างในกรอบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองโดยทิศทางแบบนี้ ในมุมมองแล้วมันเป็น swing down นะครับ sideway down นั่นเอง ก็จะเป็นขั้นบันไดหรือว่าเป็น downtrend เพราะฉะนั้นพอประกอบใน time frame เนี่ย เราจะเจอว่าใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเขาพยายามงัดดีดหนึ่งรอบ ซึ่งการดีดรอบเนี้ยมองมุมมองแล้วก็คือเป็นการดีดแบบย่อ high อยู่ดีนะครับ จึงยังพิจารณาไม่ให้น้ำหนักในฝั่งซื้อมากนักนะครับ แต่อาจรอพิจารณาการเล่นฝั่งขายเป็นหลักนะ โดยที่ถ้าใครที่ยังไม่มีสัญญานะครับ อาจจะไปรอเล่นใน time frame 15 นาทีนะครับ แล้วหาจังหวะก็คือเมื่อราคาเกิดแท่งกลับตัวครับ ให้เปิดสัญญาณฝั่งขายเพื่อทำกำไรนั่นเอง โดยมีเป้าทำกำไรบริเวณ 1808 1805 ถึง 1,800 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแรงเทขายของดัชนีแล้วครับว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยราคา RSI อยู่ใต้ 50 คือมีดัชนีแรงซื้อ เอ้ยมีดัชนีแรงขายกำกับเนี่ยนะราคาหลังจากทำ base แล้ว พอปิดแท่งเนี่ยในอีก 3 ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเขาจะปิดแท่งลงมาทำแท่งแดง เพื่อ confirm การพักฐานของราคาทองคำไหม ด้วยความที่ตลาดนักลงทุนทั่วโลกครับเขาค่อนข้างมีความกังวลในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่พร้อมจะปรับเพื่อแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อได้ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นราคาทองคำเนี่ยโดยมุมมองแล้วฝั่งขายยังคงได้เปรียบนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านในข้อมูลวันนี้ครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง